บ้านเฮามันก็มีซ้ำนี่แหละ
ผู้ไล่สดกับพี่ทุกคน
อันไล่สดเบิ่งแน่
นี่จ้ะ
ล้างหูล้างตาบ่
แต่ผู้มาไทยก็ว่านั่นเลย
ให้เจ้าไปอีกไปเงิน
ผู้มาไทยก็บ่ได้ล้างหูล้างตา
ไม่ได้ล้างไหล
เออ
มาจากสวรรค์บุนี่
เพราะว่าเจ้าไม่คนละ200เนี่ย
เออ
นี่ไง
ตอน85จ้ะ
โอ้แต่ว่าล้างหน้าแล้วดิก่อนสิมานี่
ล้างเด้อล้างเด้อ
ล้างหน้าแล้วแต่ว่าเห็นบ่ทันได้อาบน้ำเจ้าได้ยังกินไหมคนนี้เพราะว่าอัน
เดี๋ยวเวลาหัวแหหัวแหนนี่
มาแตะกอนหมูหัวแหหัวแหนอยู่นี่ละ
โอ้ย
มาซ้อมหมูอยู่นี่ติ
ได้ยังหน่อย
ว่าสิว่า
เอ้ยจ้ะ
บ่มีปลาแดก
ของหวาน
โอ้ยแสบตาพี่เจดเนี่ยโอ้
ได้มาสามแพ็คบ่มันหมดแล้ว
เอาผู้ใด
ได้ยังเนี่ย ได้ยังสามแพ็คสามเพิกสามแพ็คนะ
ปลาแดกทอดได้ปลาแดกทอด
บ้าดคือเป็นแต่แซ่บแต่เนี่ยนะไก่ย่างพี่น้องเอ้ยอยู่ไสก็มาเด้อบ้านนอกมันก็มีได้ซ้ำนี่ล่ะ
ต้องเตรียมเลยเนาะ
บ้านนอกบ้านนานก็มีซ้ำนี่ล่ะจ้าบ้านเขาบ่ฆ่ากันเด้บ่ได้อยู่เขตแดน
60 บาท
เขตแดนเขตแดนลาวแต่ว่าพวกลาวเขาบ่ฆ่ากัน
เพียงเท่าไหร่เก้า
ไม่มีสงครามนะอำเภอจังหวัดอุดรอำเภอทุ่งฝน
ศูนย์นั่นล่ะเอาบ่แม่น
มุกอย่างนะ
เศร้านี่
พี่น้อง หมกปลาซิวผู้สาวกินเป็นบ่น้อผู้สาวที่กินเป็นได้เนี่ยหม่ำเนื้อแห้งนี่ล่ะตับไก่มาให้ดูเจ๊ตับไก่หุ่น
บวกเก้า
ถุงหนึ่ง
บวก45นั่นล่ะ
ออมสองขาด
ปลาไผ่อ่ะ
375
สองอันสองอัน
50 60จ้ะ
ผู้สาวกินบ่คันกินก็ทักมาเด้อล่ะ
คือว่าวางตายหามันจะว่าก็ผู้สาว
บ่ละ
ได้ละ375เนาะ
เขาบ่เว้านำละสาวเว้าละ
เดี๋ยวนี้ไปมีสั่ง
มาเป็นคนละน้อย
บ้านอาหารเล่าเป็นแซ่บ
มาเด้อจ้ามาเด้อมันสิเบิดแล้วเด้อมื้อนี่
เอิ้นมัน
สมพรปาก
มันสิเบิดแล้วจ้าเฝ้ามาซื้อนายยายเฝ้าเอามันสิเบิดแล้ว มันสิเหลือแต่ปิ้งไก่นั่นล่ะจ้าบ้านแม่ค้า
ซื้อหลายก็สู้ให้มันเด้อมื้อนี้ได้หวยออกได้จ้อย
แม่ค้าผู้งามแท้เดิ
น้ำมูลเด้อมือ
ได้เป็นสาวแล้วเฮงงามคัก
โอ้ยสิ2 ปีแล้วบ่ได้จักเที่ย
375นั่นล่ะ
อีหยังเลขว่า
วันที่ 1จ้า
สิ2 ปีแล้วบ่ได้จัก
8998
คือบ่เอาอันนี้
จะได้แม่
ปิ้งไก่
บ่ได้ตัวได้ล่ะ
อ่ะ
ทำเด็กบ่อยู่ เที่ยวหน้าเจ้ามานะแม่เป็นตลาด
อิหยังแม่
ยายนี่ผู้ใดว่าติ
จ้า ของแม่ลาสามขีดเนาะ
ย่าถอยแม่ ถอยแม่ ยายกับหลานถอยแม่
ไปก่อน
อันนี้นั่งไหลแล้วว่าแว่นตา โอ้ อัน
เป็นหยัง
มันจ้าบาท
จ้า มันติ่งมากเลย
โอ้
หมูหันนี่เอา ย่าโย่เอาละ 20 บาท
เนื้อก็มีจ้ะ ผู้ใดมักเนื้อมีเนื้อเด้อจ้ะ มีทุกอย่างทุกแนว
เมี่ยงบักอื้อกูก็ว่าให้เอา
ของแม่ลา ที่เหลือสอง
นี่แหละจ้ะ พิกัดอยู่หน้าโรงเรียน มาเด้อพี่น้องป้องปาย มาซอยกันซื้อบ้านเฮา เออ คนที่เหยียบกันตายแล้ว มีร้านเดียวนี่ละ ร้านค้า โรงเรียนบ้านโพนสูง อำเภอทุ่งฝน ข้อยก็อยู่ที่นี่แหละ ปลายฟ้า พุ้นน่ะ เฮือนข้อยมีแต่ต้นไม้ ตรงพุ้นล่ะ ไกลๆ พุ้นล่ะ โอ้ ได้ไก่กับของหวาน เอาไว้ถ้าผัด มีแต่อยู่เท่านั้นแหละ โอ้ เฮือนหลังบักงาม